เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นึกว่าอยู่หนูนึกว่าหนูเวียนหัว
ระวังนะ
หาหัวใครหัวมันนะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ข่าวมัน
เฮ้ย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 หลบนะหลบนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
คุณผู้ชมตอนนี้ตึกที่ช่องสามสั่นอย่างนี้เลยนะฮะระหว่างนี้ สั่นแรงสั่นแรงสั่นแรง
โห สุด
สั่นแรงมากนะ ต้องตัดก่อนนะ
ระวังระวัง
ระวังไฟหล่นนะระวังไฟหล่นมา
เอามา ตรงนี้เหมาะสุด
เฮ้ยเฮ้ย
หนุ่มระวัง
ก่อน
ไม่ใช่ที่พี่บอก
ต้องตัดก่อนนะ ระวังไฟหล่นระวังไฟหล่นนะระวังไฟหล่นนะ
เธอระวังนะ
พี่พี่วันออกไม่ใหญ่ใหญ่พี่วันเขาพี่พี่วันเลยดิ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ